เราจะเพาะโดยใส่ ดินในกระถางเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้ สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรก็ปลูกโดยเขียวโคราชนะครับ อ่า คลิปนี้วันนี้เรามาทำการเพาะมะพร้าวเพื่อเตรียมเพิ่มสร้างมูลค่าเพิ่มให้มัน แทนที่จะเป็นมะพร้าวขายแบบนี้ขายไม่ได้นะ คือขายได้ก็อาจจะสิบบาทยี่สิบบาทประมาณนี้แหละเป็นมะพร้าวน้ำหอมอ่อนอันนี้เป็นมะพร้าวกะทิมะพร้าวบ้านมะพร้าวสวน จะเห็นความแตกต่างมาก สิ่งที่บอกว่าจะมาทำเพิ่มมูลค่าให้มันได้คือแทนที่จะ ได้เป็นมะพร้าวราคาสิบ ยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรเนี่ยแล้วแต่ท้องที่นะ เราจะมาทำการเพาะเพื่อทำเป็นบอนไซ เดี๋ยวจะนำเสนอการทำเป็นบอนไซในคลิปต่อไปนี่เรามาทำการเพาะก่อนการเพาะก็ หลายท่านก็คงรู้นะครับเนาะก็ปล่อยปล่อยปล่อยเองมันก็อาจจะงอกนะแต่ว่าเราหวังผลแล้วอยากให้มันงอก เราจะมาทำการปอก อ่าต้องคัดหามะพร้าวที่มีน้ำก็เรียกว่ามะพร้าวคลอนน้ำนะพี่น้อง อ่าเนี่ยลูกเล็กยิ่งดีอ่ะสำหรับการทำบอนไซ ซึ่งแบบเนี้ยเขาไม่ได้เอาไปทำกะทิกันหรอก แต่ทำบอนไซเป็นที่นิยมมาก ดูขนาด ต่างกันแบบสามเท่าตัว อันนี้ก็ทำได้นะเพิ่มได้เราสามารถปลูกทำบอนไซได้ไม่ไม่ได้จำกัด เราก็มาเพิ่มกันอ่ะเดี๋ยวเรามาปอกเปลือกดูกัน เดี๋ยวเราจะทำการ สองวิธีนะครับพี่น้อง คือจะปาดเป็นแบบนี้ปาดตูดเพื่อเอาไปฝังในแกลบฝังใน ดิน ฝังในดิน ตามวิธีสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่งก็คือจะการ ปาด แล้วก็แช่น้ำเพื่อ ใช้สื่อน้ำในการเพาะซึ่งดูในคลิป หลายๆท่านหรือว่าท่านที่ก็ทำบอนไซกันเป็นอาชีพบอนไซมะพร้าวนะเขาแนะนำว่าจะโตเร็วกว่าให้การงอกที่ดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาลองกันทั้งสองสูตรครับเพื่อการสร้างมูลค่าเพิ่มทำไมถึงว่าเพิ่มเพราะว่า แทนที่อย่างที่บอกนะถ้าแบบเนี้ยอาจจะไม่มีค่าไม่มีราคาประโยชน์แต่ถ้าเราสามารถทำบอนไซได้อะจากไม้สิบยี่สิบบาทลูกหนึ่งสามสิบบาทอะ ตีให้เราทำบอนไซเราจะได้ถึงลูกละ ละหลักร้อยสามร้อยห้าร้อยถึงพันบาทอยู่ที่ฟอร์มไม้อยู่ที่ฝีมือนะครับแต่ก็อยู่ที่ระยะเวลาด้วยนะครับ อ่าหกเดือนหนึ่งปีสองปีตามความสวยของไม้ แต่ถ้าทำเยอะมันก็ได้หลายลูกหลายบาทนะพี่น้องนะก็ลองสนใจก็ลองมาศึกษาทำกันเอามาทดลองกันอ่าเดี๋ยวปอก ได้แล้วครับพี่น้องหลังจากทำการเอ่อฟัน ฟันปาดหัวปาดท้ายซึ่งบางท่านเขาก็จะ ปาดเอาเปลือกออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แช่น้ำ หรือจะไปปลูก แต่บางท่านก็ใช้วิธีหาที่เป็นหน่อแต่นี่เรามาเพาะหน่อเราผมอยากให้มันออกหน่อก่อนเนาะเรามาทำกันไปด้วยกัน นี่ ผมจะปลูกในแกลบดำ เพื่อให้มันชื้น นี่รอให้มันออกหน่อหรือจะในดินก็ได้นะเดี๋ยวผมพาไปดูที่แบบเป็นดิน อ่าไปดูที่เพาะในดินก็ได้ นี่นะครับเราจะเพาะโดยใส่ ดินในกระถางเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้หรือจะทำเป็นแอ่งเป็นหลุมอะไรก็ได้ที่พี่น้องสะดวกเลยนะครับ นี่จะเห็นว่าผมใช้เป็นดินเป็นกระถางเก่า แล้วก็เอาดินใส่เนี่ยผมจะปาดไว้เงี้ยแล้วก็วางเอียง หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนแล้วแต่นะบางหน่อก็ออกเร็วนะครับพี่น้องบางหน่อก็ยังไม่ออกก็จะเห็นว่าบางเนี่ยบางอันก็เริ่มออกหน่อแล้วนี่ อันไหนช้าหน่อยมันมันเอาแน่นอนก็ทุกลูกไม่ได้เนาะเพราะว่าไม้มันก็เอ่อมะพร้าวแต่ละลูกมันก็มีอ่อนมีแก่เอ่อไม่เท่ากันไม่ทันกัน อันไหนสมบูรณ์เร็วก็ออกหน่อเร็ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีหนึ่งคือการชำน้ำ อันนี้อันนี้ผมชำแกบนะรุ่นแรกอันนี้ชำ อ่า ชำดินคือเพาะรอให้มันออกหน่อก่อนเราถึงจะไปทำเป็นบอนไซในขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้อง ก็ต้องใจเย็นกันนิดนึงนะ เพื่อให้มันมีรายได้มีมูลค่าเพิ่ม ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่นิยม ทำกันมากที่ผมเห็นแล้วก็เพื่อนเพื่อนแนะนำมากคือการ แช่น้ำเป็นการให้เร่งการออกหน่อที่เร็วกว่าแล้วก็จะได้ มะพร้าวที่ โตเร็วสมบูรณ์มีรากมีหน่อเร็วแล้วก็ใส่ลงไปเลย หาหัวหาท้ายถูกนะพี่น้อง <laughs> เอาหัวมันลอยขึ้นนะเอาตูดมันนั่นเดี๋ยวจะเอา หัวจม ใส่เข้าไป อ่าเดี๋ยวก็ประมาณนี้แหละครับ ก็แช่น้ำไว้ ง่ายๆแล้วเราก็รอออกหน่อเหมือนเดิมเหมือนกัน เหมือนที่ ที่พาไปดู หลังจากนั้น เมื่อออกหน่อเราก็ไปทำในขั้นตอนต่อไป ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปฝากไปดูในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับการเพิ่มมูลค่าให้มะพร้าว ที่อาจจะดูเหมือน มีราคาน้อยหรือไม่มีราคาแบบอย่างนี้นะอาจจะเป็นอย่างที่บอกต้นคลิปนะว่า เขาไม่นิยมเพราะว่าลูกมันเล็กเกินไป แต่สำหรับวงการบอนไซเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องการมากเฉพาะลูกก็แพงอยู่เหมือนกันนะถ้าซื้อกันนะ เรามาสร้างมูลค่าเพิ่มไปด้วยกันทำให้มีรายได้เพิ่ม จากไม้ที่จากลูกมะพร้าวแทนที่จะได้สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทอย่างเงี้ยเรามาทำมันจะได้หลักร้อยหลักพันแต่ก็ต้องอาศัยความอดทนแล้วก็มีใจรักด้วยนะครับ อ่ะคลิปนี้ไปเท่านี้กันก่อนนะครับพี่น้องยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอะไรก็ปลูกโดยเขียวโคราชนะครับ